หกหยังก็เบส
หกหานี่ดีหามาเร็ว
อืม
ห้าไป
เพิ่นอ่ะ
หกหา
เลขหยังเบิ่งดีดี
เบิ่งใกล้ๆ
มื้อนี้นะครับมื้อนี้มาเฮ็ดพิธี
หา
อั่นไหว้ศาลนะครับของ
หา อย่าบาดเกียดเด้อ
อยู่ร้านพี่แดงนะครับ <coughs> กำลังลุ้นเลขกันพี่น้องว่าสิ
ซื้อเลขลาว
หกห้าติ
หกห้า
แม่มเลขรถมีจุก
อ่า อีกแล้ว
อย่าบาดเกียดเด้อ
สอง คันบ่สองก็เจ็ด
หกห้าข้อยคือมักคักแท้
มันมานำกัน
ห้าหกห้าเก้ามันตัวเดียวกันเนาะหกกับ
อีหลี
อ่า
เก้า
หกห้าสอง หกห้าเจ็ด
ว่าไป
หกหก
อืม
ว่าไป
อืม
เอาไปสิออกตัวเต็งตัวโต้น
เอ้า
นั่งลุ้นกันอยู่นี่นะคะ
กับทีมงานเก่านี่ครับพี่จอร์จ กินรี
ยังเป็นทีมงานเก่านะคะ
กูโจ๊กนะครับ
ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านนะคะ
แล้วนอนบ้านอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เอ้า
มันต้องเอาซุแนว
เอาซุแนวเรา
หยังเบสเพิ่นให้สามโตวตรงเลยบ่
หกห้าอยู่
ตัวหนึ่งอันหกเริ่มสิลบแล้ว
เออก็หกก็อยู่ก่อนหมู่เนาะบ่ลบดอก นี่นะครับ อยู่ในหั้นคือรังพญาต่อพี่น้องนี่
นางพญาต่อ
เห็นบ่
พญาต่อ
แต่ยามมื้อคืนเพิ่นบ่ออกมาอิหยังดอกครับ มื้อนี้เรามาขอโชคขอลาภผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังก็แล้วแต่ตา ตาดีได้
ตาดีได้
ได้ตาร้ายเสีย
ตาร้าย ตาร้ายก็ได้เหมือนเดิมครับขอให้ได้ขอให้โดน
อืม
ครับ
เอาเห็นตัวใดก็บอกมาเด้อ
เดี๋ยวเมย์
เดี๋ยวจะพึ่งออกมาอีกตัวหนึ่ง
พี่น้อง
ใจเย็นๆ
ให้เพิ่นรุ่น
ใจเย็นๆ
เห็นสองตัวแล้วพี่น้อง
เอา โชคไผโชคมัน
หาชาร์จชัด
อ่ะ
โชคไผโชคมัน
หกพันลบ
อืม มันก็แบบโหมีแบบนี้เนาะ
เอาแรกแรกก็ก็ไปก่อนมาก่อนเนาะ อะลุ้น
อย่าว่าหกเด้อ
ลุ้นไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ผู้ใด
เราเอาอันนี้เป็นเลขบน
แต่ว่าวัด
แล้วก็จับเอานั่นสองตัวเป็นเลขล่าง
วัดมากตัวใดเบสวัดมากตัวใด
วัดมักห้าเก้า
อืม
ห้าหก ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าหก
อืม
เลขมัก นี่คือตรงคักแต่สองตัวล่ะ
อืม
โอ้ยท่านได้ออกอยู่
เพราะว่าวัดว่าบารมีนี่สิเลขเก้าไง
อืม
อ๋อ
เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวจั่งซี้น่ะสิมีเก้า
ก้าวหน้า
แม่นครับ
มาแล้วเบียดนำบ่เจ็ดกับสองหัว
เดี๋ยว
อื้อฮือ
กัน
ยังบ่ทันเห็นฮอดขีดอยู่
มันจะได้เห็นว่าเขตอยุสุ
หกห้า เอ้า คือสิลงคลิป อั่น มื้อนี้เลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วันจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อย
มันก็เป็นยาวๆ
หกสิบสี่นะครับ อาจสิ อาจสิลงบ่ทัน อั่น
เลขออก
เลขออก อาจสิออกหลังเลขออกนะครับ แต่ว่า
ค่ะ ลงไปแล้วก็รวยแล้วล่ะพี่น้อง
อ่า บู๊ย นะครับ
เจ็ด
รอบ
นั่น
อืม อีหลี
เดี๋ยวฟ้าวแหน่บ่ทันฮอดเห็นหยัง
เลขเจ็ดน่ะคันบ่หัวเจ็ดกับหัวสาม
เออ
อีเบสมันรูดหัวมัน
เจ็ด
นะครับ
มันสามทีเบส
สามสิขีดยาวเท
หกห้าเจ็ดหกห้าสามหกห้า
บ่สามกับเจ็ด
อืม
เจ็ดหกห้าสาม
อาแม่มาสิเดาสึกเลยค่ะก็แม่น้ำหนึ่ง
เออ
ฉัน
แม่น้ำ
อันนี้แม่อันนี้แม่น้ำหยังนี่
ว่าแล้วฉันก็ว่าเจ็ดคือกัน
อันนี้แม่น้ำเบส
แม่น้ำเดียว
แม่น้ำเดียว
อันนี้แม่น้ำเดียว
น้ำเดียวบ่คัดกรอง
ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเอ้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เราบ่ต้องตัดต่ออิหยังดอกนะครับลุ้นนำกันพี่น้อง
เจ็ดตัวนะสู
เจ็ดเมืองเกิงอยู่
เจ็ดอีหลีนะ
ยี่สิบเจ็ด
เลขเลขหยังคือสิเรียงคักแท้
อย่าว่าฮอดห้าหกเจ็ดเด้อ
เนาะ
หกห้า
หกห้าเจ็ด
เออ บ่กัน กันเรียงว่าซั้น
เจ็ด
อืม
อย่าฟ้าว
เมื่อพวกฉันก็ได้หกห้าเจ็ด
เอาให้มันชัวร์ๆก่อน
จั่งใดก็เจ็ด
เจ็ดรึสามบ่พี่จอด
แม่ว่าเป็นสาม
เดี๋ยวเด้อ
บ่มั่นใจแล้วติเวท
สามรึเจ็ด
เขาก็ไปหาเอาน้ำปลานะเป็นหยัง
อืมเดี๋ยวสิไปเอานำไสคันเอามื้อนี้แม่นก่อนแม่สิพาไปซุหม้องซุโพน
บ่แบบว่าไปเป็นทีมงานไป
เจ้าแม่
เออ
หาเอาน้ำมองนั่นมอง
แต่กี้เด้ครูแหลวมาสอนเต้นนั่น อั่น ซ้อมเต้นแล้วพาฉันไปเอาอยู่ต้นสำสาใหญ่แหม อ้าว นี่คือเปียก มันถูกน้ำหยัง
อืม แม่นเหี่ยวหยอดบ่
อืม น้ำมันนี่ น้ำมัน น้ำพวงมาลัยแท้ๆเลย
เดี๋ยวรอ อั่น ธูปอันนี้ก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าเรายังไม่ฟันธง แต่น่าจะเป็นบ่เจ็ดก็สาม
เจ็ด
แต่เปอร์เซ็นต์เจ็ดหลายกว่าล่ะครับ ตอนนี้คิดว่า
มันเป็นเลขมูลแหม
เจ็ด
โอ้ยตาย
เนาะ มันคือเป็นกำกวมเบิ่งบ่ออก
มันคือเป็นกำกวม
เด่นห้าหกติ
อุ๊ยเจ็ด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 ยาวปานนี้
เด่นหกห้าบ่
เจ็ด
โอ้ยจุดธูปให้แน่นั่นดอกนั่นบ่ใหม่
จุดแน่อั่น อือ เบสมันเลยหมุน อั่น อั่น ดอกนั้นบ่ไหม้นี่แหม นี่แหม ดอกเทิงๆนี่แหม
ก็นี่ล่ะ
คือบ่เอาลงมาเสียบอันนี้เลย
พี่น้องเห็นเป็นเลขหยังเอาไปซื้อเอาเด้อครับเด้อ ครับ
เป็นเลขมูล
ถอดออกมา จุดอันนั้นแหมเบส
พวกมันดูหลายเพิ่นก็เลยเดาเอาโลด
เนาะ
เนาะ ตัวสุดท้ายก็เลยได้เดา จะสิเป็นลูกอีสุยอีกเด้อ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อืม
โพด
อืม
ซื้อสามหางเอานั่น หกห้า หกเจ็ด
มางวดนั้นก็ได้หนึ่งสี่เดะพี่น้องแต่บ่ได้ซื้อนะคะมื้อนั้นคือชวดเลยบ่ได้ซื้อลืมมื้อเลขออกก็เห็นนำกันก็บ่ได้ซื้อแปดหนึ่งสี่
ห้าเจ็ด เอาเดี๋ยว ไผสิเป็นผู้จับอันนี้บัดนี้
ผู้ใดเกิดวันเสาร์
ฉัน
น้องเบสเกิดวันเสาร์น้องเบสไปจับเอาเลขล่าง
เออเบสเอาพี่น้อง วัดเห็นเป็นหกห้าเจ็ดนะครับเจ็ดกับหนึ่งอาจจะตัวเดียวกันนะครับ
อันนี้หกห้าเจ็ดนะ สูจะเบิ่งดีดีบ่ก่อนนะมันสิเป็นลูกอีสุยอีกเดะเนี่ย
อืมมันเป็นกำกวมแหม
เจ็ด
เป็น
มันบ่
อยู่ดอก
เจ็ดนั่นล่ะเจ็ด
ค่อยชัด
เป็นเจ็ด
หกห้า แต่ว่าหกห้าน่ะเด่น
เนาะหกห้า
เลขเจ็ดน่ะเป็น
อุ๊ยเกณฑ์บัดเด่นน่ะ มันเบิดแล้วมันได้ค่อยเด่นนี่
อิหยังเจ็ดน่ะ
อืม
เจ็ด
เด่นล่ะติ
อืม
เอาเร็วๆมันสิสองทุ่มก่อนมันสิ
เด่นแล้ว
เราสิซื้อเลขบ่ได้
เอาๆๆไปจับไปจับเบสไปจับ
เอาพี่น้อง
จับจักอัน
จับทีละอันลองเบิ่ง
อธิษฐานเอาก่อน
อธิษฐานก่อนแหน่
อืม อธิษฐานเอาก่อน
สาธุเด้อ คันออก อั่น นี่อีหลีให้เลขตรงกันเด้อปู่เด้อ
ให้เลขตรงกันจักสองตัวเด้อปู่
เอาตรงกันสองตัวก็ได้
อันนี้สิซื้อเลขล่าง
เมตตาเพิ่นเด้อปู่เอ้ย
อืม
บ่คนบ่หยังเลยติเวท
ได้แล้วเนาะ
เอา
จังว่านั่นแหล้ว
ได้แล้ว
ตัวใดล่ะเวท
หก
ฮะ
หก
หก
เอาหกตัวแรกล่ะพี่น้อง
หก นั่นหกตัวเลข
มีตัวเดียว
เออ เอาหก
เออมาจับเอาอีกตัวหนึ่ง
เอาใส่ขึ้นเด้อตัวเนาะ
อืมเอาเอาใส่
อ้าว
ใจขึ้นตัวเนาะ
คืนอีก
ถ้าได้หกอีกติ
อืม
เดี๋ยวแม่เฮ็ดพัสดุส่งกล่องอันนี้ก่อน
คิดว่าสิบ่เบิลดอกติ
เนาะ
โคเล่โคเล่นำแน่อันนี้
อืม พัสดุทิพย์แสง
อ้าว
พัสดุทูปแสง
ติดแล้ว
โอ้เมตตาเพิ่นเด้อ
นะคะผู้จับ
ติดแล้ว
โอ้หกมาก่อนหมู่เลยบัดนี้
เป็น พนักงานชำนาญการพิเศษ
อืม พระท่านคุณนายหญิงเบส
อืม
ห้า
อุ๊ยอย่าว่าเถาะ
เลขถูก
คือสิคักสิแน่แท้เอา
ขนคิงลุกวืบเลย
เอาลูกอีขนคิงลูกอีหลี
หกห้า
เอาเบสคันนั้นเจ็ดเอาลองเบิ่งสิซื้อคักๆ
อีกตัวหนึ่งตี
จับอีกตัวหนึ่งเบิ่ง
เลยมื้อนี้ อีกตัวหนึ่งแต่ว่าหกห้านี่สิสิซื้อเลย
ปู่เอ้ยเมตตาเด้อ
เอาจับอีกตัวหนึ่งเบิ่งหกห้าแล้วเด้อพี่น้อง
มื้อแลงนี่
ลงไปในบรรจุทึบแสง
อืม
อย่าว่าเจ็ดอีหลีเด้อ
เรียบร้อย
เนาะ
เบส
ท่านผู้หญิงเบสจับขึ้นมาอีกหนึ่งเลข
อืม
เออ นั่น
แปด
มึย
อื ม สุยตัวหนึ่งนั่นเห็นบ่มันเป็นลูกอีสุยขึ้น
สวย
ห้าเจ็ดห้าแปด
มา อืม เนาะ
เอาให้ผู้ชมเบิ่งแหน่
บ่ห้าหกนั่นล่ะ
อันเลขธูปหก
หกห้า
ห้าเจ็ดแต่ว่า
จับได้อั่น
จับได้เป็นหกห้าแปดเป็น
หกห้าแปด
ห้าแปด
หยังต้องให้น้องเบสจับติเพราะว่าคนที่จะจับ
วันนี้
วันนี้ก็คือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็คือน้องเบสเกิดวันเสาร์ก็เลยให้น้องเบสได้จับนะครับ
เศร้า
เบสจับได้ตัวไหนนะบอกอีกที
ห้าหกแปดค่ะ
หกห้าแปดสะดอก
หกห้าแปด
โอ้หกห้าแปดมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
หกห้าแปดแต่ว่าเลข
อืม
แต่ว่าเลขธูปที่เฮาอั่น
นี่
อืม
วายแล้ว
จุดได้ก็คือหกห้า
ออก
มัน
เจ็ด
มา
ก็รวมอยู่สามตัวแล้ว
พี่น้อง
ออกมาสิ
ครับเนี่ย
อืม
หงายหลังไม่ไปแบบมัน
อืม
ฮะมันก็
บ่บ่ บ่ เราได้ลุ้นจักทุ่ม
อย่า
สองทุ่มสิบห้าติ
สอง
ออกแม่นบ่ รึสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ตอนนั้นที่มาน่ะบ่ทันได้อั่นออกมาล้นมาหน้าต่างเดะ
อ่า
ที่ปู่มางวดก่อน
เออ
บัดนี้ออกมารังใหญ่กว่าเก่า
เนาะ อืม
อืม ต่อโศกต่อลาภเด้อ
ต่อโชคต่อลาภเด้อปู่เด้อ
อืมแม่นี่ล่ะต่อโชคต่อลาภ
เอ้ยหาเพิ่นถูกก็ให้เมตตาเพิ่นเด้อให้
อิหยังกับมันหมานเด้อ
เนาะ
เพิ่นซื้อ
มื้อแลงซื้อหกห้าคัก
น้ำหวานซื้ออั่น
อืม
จักสองร้อยก็พอแล้วเนาะซื้อพอลุ้นเบิ่งนะปู่เนาะ
มาถวาย
อืม
พอบ่ล่ะปู่สองร้อยหนึ่ง สองร้อยหนึ่งบ่ได้ฐานเดะปู่
อืม อืม
อืม
บ่ได้ฐานก็ เลขใหญ่จั่งเอาฐาน เลขนี้เอาน้ำหวาน
อืม
แต่ว่า แต่ว่า อั่น แต่ว่าสิ สิเฮ็ดบุญให้เพิ่นนั่นวันที่ วันที่เท่าใดก็คือป้าพี่แตงบอก
หลังวันที่ยี่สิบเก้าแต่ยังบ่ทันได้รู้มื้อ
หลังวันที่ยี่สิบเก้าน่าจะวันที่
เราเฮ็ดบุญอยู่นี่เลยติพี่แดง
มันเป็นสิบเอ็ดค่ำแหม
อืม
เพราะหลวงปู่ดำเลาสิมาเฮ็ดบุญบ้านให้
อ๋อ
ฟ้าบ่ทันได้
แม่น เราต้อง
ฟ้าบ่ทันได้ขึ้นบ้าน
เราจั่งจะมาถือ
เขาเอิ้นหยังเฮ็ดบุญบ้านจักเทื่อ
โอ้ทันได้เฮ็ดบุญบ้าน
ลูกหลานถูกเงินมีเงินมีทองเราก็จั่งมาช่วยกันโฮม
อืม
อืม
ถวายพระทำบุญ
เนาะ
อืม
ให้เพิ่น
อืม
ก็นี่ล่ะพี่น้องเอ๊ย ยุคโควิดเราต้องพึ่ง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันนะคะ ยุคโควิด
ฉันเกิดวันอาทิตย์ฉันจับบอ
ต้อง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันนะคะ
ล ลองแหม เอาลอง ลองคุณจอดจับเบิ่งเอา
อ๋อ
มันจะเป็นเลขสามตัวบอ
เอา
เอาสองตัวก็พอพี่จอด
ฉันทำทรงเอาสองตัวติ
อืม เอาสองตัวก็พอ
พี่จอดเอาสองตัว
อืม
แปดซะละเม
อ้าวดวงมันสิเกิดกันบ่
จบทีเดียวโลดเปรียงเออสิดวงสิถูก
อืม
กับผู้ใด
กันบ่
อืม
หก
เอาแน่
อ้าว หกอีกแล้ว อ้าว คันเป็นห้านี่บ่ต้องซื้อตัวอื่น
เป็น
อ้าว
เลยเด้อ
อ้าว
ก็คือก็ได้หกตัว
เป็นแปดแล้วแม่
เว้ย
ฉันจั่งใดก็ได้หก
เอาซันบรรจุทึบแสง
มาจุดทึกแสงพี่น้องหก
อืม พัสดุ
ท่านผู้หญิงจอร์จ
อีกแล้ว
กลม
จะเป็นคน
เอาหญิงจอร์จ
อ่าออกเลขนะคะ
อ้าว
อืม
อืม
เลขเสียงทายวันนี้
อ๋อ
เลขเสี่ยงทายวันนี้ตัวใดอีกให้พี่น้องเบิ่งนำ เพราะสิว่าเราเตรียมกัน อย่าว่าห้าเด้อ
หก แปด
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 หกแปด
นั่นแปด
อ้าว
หกแปดห้าแปดนี่นะ
เลขบ่หนีกันเนาะ
บ่ บ่หนีเลขหมู่นี้ดอก เราไปอันนั้นเอา บัดนี้เขาไปเก็งเลขข้าง
หกห้าแปด
เออ
ใน
หกห้าแปด หกห้าเจ็ด หกแปด
อืม
ซื้อซะหกห้าแปด
หกห้า
หกห้าแปดกับเจ็ดห้า
หกห้านี่ล่ะมัน หกเหรอ หกแปด
จะเลขสามตัวนะ
หกแปดเนาะ
ก็นี่ล่ะเลขสามตัวในธูปเด้อนี่ล่ะ
หกแปด หกห้า
อืม
ห้าเจ็ด
เลขมันเป็นส่ำนี้เนาะ
หกห้าแปด หกห้าแปด หกห้านี่ล่ะเนาะ
เลขลาวมันออกจักตัวมันสี่ตัวแม่นบ่
สี่ครับ
เราก็ซื้อ เอ่ออิหยังหก
ห้า
หก
ห้าเจ็ดแปด
หก
ห้าเจ็ดแปด
แปด
เออ
แปดหกห้าเจ็ด
เออ นั่นน่ะ
อืม
แปดหกของบิ๊กจอร์จ
โอ้ย
อืม
ห้าเจ็ดของอันนี้
อืม
ส่งผิดเด้อ
เอาสิ
ของฉันหกแปด
เลขลาวเขารับสี่ตัวอยู่แม่นแม่นติ
ห้าหกแปดเสื้อเอา
อือ เขารับสี่ตัวอยู่แม่นบ่
สี่ตัวอยู่ในเวฟ
อืม อืม
สี่ตัวถ้าถูกสี่ตัวตรงก็ได้แสน
ถือสี่ตัวแฮ่ง พู้นน่ะร้อยหนึ่งน่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
ป๊าด หกห้าเจ็ดแปดติ
อืม
ป๊าด คันออกเราคือสิสวนขนลุกเนาะ
ว่าลูกหลาน เฮ้อ เราสิลุ้นเลขอยู่นี่ก่อนยังครับ
เราก็ซื้อ
เนาะ
ร้อยยี่สิบบาทเราก็ฝาก
เออแน่
อืม
เออ
เนาะ อันนี้ก็ซื้อร้อยยี่สิบบาท
เอาเราได้เงินแสน
ฉันก็สิซื้อร้อยยี่สิบบาท
เจ็ดห้าหกแปดซื้อฉันในฉันก็จะฝาก
เออนั่นผู้ละร้อยยี่สิบนี่
โอเคโอเค แป๊บหนึ่ง
เออ ได้
เนาะแสนบาทเลย
เน็ตนิมนต์พระนิมนต์ออกมา
อ่ะพี่น้อง
อีหลี
ทำบุญ
คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวเราท่าลุ้นเลขลาวว่าออกอันใดถ้าออกตัวนี้คือรวยยกกวนแต่ถ้าออกตัวอื่นคือ
อีหลีค่ะ มีเฮ เต้ง
เจ๊งเล่งเซ็งเด้อพี่น้องเด้อ
จอลอสอค่ะพี่น้อง
นะครับ เลขนี้กับเลขใหญ่อัน
นะคะ
อันเพิ่นขอคือกันนะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นัวหัวม่วนขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังเดี๋ยวว่าสิลงตอนนี้เลยไผทันคือทัน
อืม
นะครับไผคือบ่ทันคือลุ้นพร้อมกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ。